ตลาดหุ้นไทยครับ ดูเหมือนว่าช่วงปลายปี 2025 นี้กำลังจะยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลยคำถามคือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ไปพร้อมๆ กัน ใช่เลยครับ สัญญาณที่ว่านี้มาจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือเซ็ตของเรานี่เอง คือมันมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งชี้ว่า กำลังจะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ครับ ก่อนที่เราจะไปมองถึงอนาคตเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจปัจจุบันกันก่อนนะครับ ว่าณตอนนี้เลยเนี่ยมันมีปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ อยู่ 3 ตัว ที่กำลังส่งผลต่อตลาดอย่างมีนัยสำคัญครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นเหมือนพายุที่ก่อตัวขึ้น จากหลาย ๆ ปัจจัยที่มาเจอกันพอดี ทั้งเรื่องท่าทีของธนาคารกลางเกี่ยวกับดอกเบี้ย แผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ไปจนถึงสัญญาณทางเทคนิคของตลาดเอง ที่ดัชนีสามารถยืนเหนือแนวรับสำคัญได้ ปัจจัยแรกเลยนะฮะ ก็คือนโยบายการเงินนี่แหละครับ คือการประชุมครั้งล่าสุดเนี่ย ธนาคารกลางเขาตัดสินใจคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.50%ใช่ไหมครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ มีกรรมการถึง 2 เสียงเลยนะ ที่อยากให้ลดดอกเบี้ยลงไปอีก นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากๆเลยว่า เฮ้ย ทิศทางดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยน่าจะทรงๆ หรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันดีกับตลาดหุ้นมาก แล้วมันก็อาจจะนำไปสู่สิ่งที่เขาเรียกกันว่า PE re-rating พูดง่ายๆก็คือนักลงทุนจะยอมจ่ายแพงขึ้นกับหุ้นตัวเดิม เพราะมองว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาปัจจัยที่ 2 ครับ ก็คือมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องใหญ่เลย คือรัฐบาลเตรียมจะอัดฉีดเม็ดเงินก้อนโตเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ตั้งแต่โครงการ Digital Wallet ที่กระตุ้นการบริโภคโดยตรง ไปจนถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ซึ่งกลุ่มที่จะได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆ ก็หนีไม่พ้นพวกค้าปลีก รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็การท่องเที่ยวครับ และปัจจัยสุดท้ายตัวที่ 3 ครับ เป็นเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคล้วนๆเลย คือตอนนี้เนี่ยดัชนีเซ็ตสามารถยืนซื้อขายเหนือระดับ 1,300 จุดได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งตัวเลขนี้ถือเป็นแนวรับทางจิตวิทยาที่สำคัญมากนะครับ มันเป็นเหมือนการบอกนักลงทุนว่าตลาดยังแข็งแกร่งอยู่นะ ยังไหวอยู่ เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพรวมของปัจจัยขับเคลื่อนทั้ง 3 ตัวนี้แล้วเนี่ย บทวิเคราะห์เขาก็เลยลองฉายภาพอนาคตของตลาดในอีก 12 เดือนข้างหน้าออกมาเป็น 3 ฉากทัศน์ หรือ 3 scenario ที่แตกต่างกันออกไปครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากครับ เขาแบ่งความเป็นไปได้ออกมาได้ชัดเจนมากๆเลย ตั้งแต่กรณีที่แย่ที่สุดที่เรียกว่า bear case ไปจนถึงกรณีพื้นฐานหรือ base case และกรณีที่ดีที่สุดที่เราอยากให้เกิดก็คือ bull case นั่นเองครับ ทีนี้พอมาดูในแง่ของผลตอบแทนที่คาดหวังได้บ้าง จะเห็นว่าถ้าเป็นไปตามกรณีพื้นฐานหรือ best case เนี่ย ผลตอบแทนอาจจะบวกแค่ 1-6% แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นใจเข้าสู่ภาวะ bull case เมื่อไหร่แล้วก็ เราอาจจะได้เห็นดัชนีพุ่งขึ้นไปถึง 13%หรือมากกว่านั้นเลยนะครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วพอเห็นภาพฉากทัศนะแบบนี้แล้ว เราจะเอาไปปรับใช้กับกลยุทธ์การลงทุนของเราได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกรอบแนวคิดที่เขานำเสนอกันต่อเลยครับ ในบทวิเคราะห์นี้ เขาได้เสนอแนวทางที่นักลงทุนหลายคนนิยมใช้กันครับ ที่เรียกว่ากลยุทธ์ Core Satellite ซึ่งหัวใจของมันก็คือการสร้างสมดุลให้กับพอร์ตของเรา คือให้มีทั้งส่วนที่มั่นคง และส่วนที่พร้อมจะเติบโตไปข้างหน้าครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกถึงเวลาเราสั่งอาหาร พอร์ตของเราเนี่ย ส่วนที่เรียกว่า core มันก็เหมือนกับจานหลักเลยครับ เป็นตัวแทนของตลาดภาพรวมใหญ่ ๆ มั่นคงคงๆอาจจะเป็นพวกกองทุนดัชนี SET 50 SET 100 อะไรแบบนั้น ส่วน Satellite เนี่ย อารมณ์เหมือนเป็นกับข้าวหรือเครื่องเคียง ที่เราเลือกมาเสริมเพื่อเพิ่มรสชาติ เพิ่มโอกาสทำกำไรให้มากขึ้น ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ก็จะเน้นไปที่กลุ่มที่ได้ประโยชน์เต็มๆ จากมาตรการรัฐและดอกเบี้ยต่ำนั่นแหละครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ การลงทุนก็เช่นกัน นอกจากโอกาสแล้ว เราต้องมองความเสี่ยงด้วย ซึ่งบทวิเคราะห์นี้ได้ชี้ให้เห็นถึงปัจจัยลบ หรือลมต้านหลักๆ อยู่ 3 ข้อ ที่เราต้องคอยจับตาดูให้ดีเลยครับ ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยก็มีตั้งแต่ปัจจัยนอกประเทศ อย่างเช่น ถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดขึ้นดอกเบี้ย เงินทุนก็อาจจะไหลออกจากบ้านเราได้ ไปจนถึงปัจจัยในประเทศเอง เช่น ถ้าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลสะดุดหรือไม่เป็นไปตามคาด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผลประกอบการจริง ๆ ของบริษัทจดทะเบียนถ้าออกมาน่าผิดหวัง ก็อาจจะโดนเทขายกันทั้งตลาดได้เหมือนกัน อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เราจะมองแค่ปัจจัยภายในประเทศอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องซูมเอาท์ออกมาดูภาพใหญ่ด้วยว่า แล้วตอนนี้ตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับตลาดเพื่อนบ้านในภูมิภาค ซึ่งตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ มันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน หรือที่เรียกว่า trade off คือตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่ได้เติบโตหวือหวาเท่ากับเวียดนามหรืออินโดนีเซีย แต่เราก็มีจุดเด่นในเรื่องของ valuation หรือความถูกแพงของหุ้นที่น่าสนใจกว่า บวกกับอัตราเงินปันผลที่สูงกว่า ซึ่งมันก็แลกมากับความผันผวนที่น้อยกว่านั่นเองครับ คำพูดจากบทวิเคราะห์นี้สรุปได้ดีมากครับ เขาบอกว่าตลาดหุ้นไทยมักจะมี valuation และเงินปันผลที่น่าดึงดูดใจเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว ซึ่งก็คือช่วงนี้แหละครับ และเมื่อเอาปัจจัยทั้งหมดมาคำนวณนะครับ บทวิเคราะห์ก็ได้ตัวเลขผลตอบแทนที่เป็นไปได้ออกมาว่า ถ้าเป็นกรณีพื้นฐานหรือ base case เนี่ย ผลตอบแทนใน 1 ปีอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5-9%แต่ถ้าโชคดีเป็น bull case ก็อาจจะได้เห็นตัวเลข 13%บวกๆเลยทีเดียว เอาละครับ บทวิเคราะห์นี้ได้กางแผนที่ให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งปัจจัยขับเคลื่อน ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ ไปจนถึงความเสี่ยงที่ต้องระวัง คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ เราคิดว่าเส้นทางไหนล่ะ คือเส้นทางที่ตลาดหุ้นไทยกำลังจะเลือกเดิน